โอ้สนุกมากสนุกมาก
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายใบบุญนะครับ วันนี้ก็อ่ามาแห่งานนะครับผมแห่ งานอุปสมบทนะครับหรือว่าแห่นาคนั่นเองนะครับผมที่บ้านงัวเจริญนะครับตำบลหนองแสงนะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับผม อ่าก็ นี่ครับน้องใบบุญอยู่ด้านนี้นะครับผม อ่าวันนี้มาเป็นตัวแถมนะครับผม ให้กับ พ่อเสกนะครับมากับพ่อเสกนะครับผม นี่มาแล้วสุดหล่อ นะครับสุดหล่อมาแล้ว ตอนนี้ตอนนี้เพลงเพลงยังไม่มานะครับผมยัง ยังขึ้นเต้นไม่ได้นะครับเพลงยังไม่มานะครับผม แล้วก็เดี๋ยว รอรถมาก่อนเนาะเดี๋ยวให้ใบบุญเต้นให้ดูนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมนี่ครับคนที่มาร่วมแห่อันนี้ยังมีอยู่ด้านหลังอีกนะครับผมเพราะว่า อ่ารถแห่อยู่ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับผมรอบๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม โอ้ตอนนี้ใบบุญดีใจนะครับผมได้รางวัลนะครับผมได้ทิปนะครับดีใจนะครับโอ้เต้นใหญ่เลยนะครับผมโอ้ยเออนี่นะครับผมเอาไปเก็บรางวัลก่อนไปเก็บรางวัลก่อน อ่าโหใบบุญดีใจได้รางวัลนะครับผมเต้นใหญ่เลยนะครับผม ดีใจมากดีใจมากโอ้ นี่นะครับ action สักนิดนึงนะครับผมโอ้โห นี่นะครับโอ้ ดูขาจุ้ยด้วยนะครับขาจุ้ยด้วยนะครับผม นี่นะครับโอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดเก่งมากอ่า เก่งมากเก่งมากนะครับโอ้โหดู ใบบุญได้รางวัลก็จะดีใจนะครับดีใจ นะครับผม นี่โอ้โหโชว์ไปที่นึงนี้อ่า ชาวบ้านนี่ถูกใจกันใหญ่เลยนะครับถูกใจกันใหญ่เลยนะครับผม ถูกใจกันใหญ่เลยอ่าเก็บรางวัลอีกแล้วโอ้โห ใบบุญได้รางวัลอีกแล้วใบบุญได้รางวัลอีกแล้ว ใบบุญได้รางวัลอีกแล้วแล้วก็จะถ่ายรูปนะครับผมอ่า นี่ครับ โอ้หอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วยจะหอมแก้มด้วย นี่ครับก็เป็นท่า action นะครับผมถ่ายรูป ของเด็กชายใบบุญโอ้โห โอ้ดูใบใบบุญจะเล่นบอลแล้วครับตอนนี้ ใบบุญจะเล่นบอลแล้วครับผม เฮ้ย เอ้ยเตะไม่ถูกเตะไม่ถูกเอาใหม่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  เอาใหม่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  โอ้ดูใบบุญจะเตะบอลแล้วครับทุกคน ใบบุญจะเตะบอลแล้วครับผม นี่เฮ้ย เด้ยวางเฉยเอาเตะดิเตะเร็วเฮ้ยเฮ้ยเออ วางเฉยเลย โอ้ใบบุญว่าบอลแบนเกิน ใบบุญว่าบอลแบนเกินนะครับผม ใช่บอลไม่มีลมนะครับ ก็เลยไม่เตะก็เลยวางเอานะครับผม ตอนนี้ก็ รถแห่ยังมาไม่ถึงนะครับผม
จอเล่นอยู่นี่บ่ไม่ได้ออกมานี่
ไม่รู้เพราะว่ามันเข้าไม่ได้หรอก ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ใบบุญดีใจดีใจดีใจเต้นแล้วเต้นแล้วเอ้ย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 นี่ครับผม ใบบุญเต้นแล้วครับผม ยิงได้รางวัลยิงเต้นโอ้เฮ้ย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 โอ้คุณแม่ใจะดีมาให้รางวัลแล้วด้วยนะครับผมเอาเก็บรางวัล นี่ครับได้รางวัลแล้วด้วย อ่าดีใจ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 เต้นแล้วเฮ้ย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 โอ้โหดีใจดีใจดีใจได้รางวัลครับผมเต้นใหญ่เลยครับตอนนี้โอ้เฮ้ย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  โอ้ดีใจดีใจได้รางวัลนะครับผม อ่าสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยครับผม ตอนนี้ก็อ่ารอขบวนรถแห่นะครับผม นี่นะครับโอ้ดูพ่อเสกกับใบบุญก็ได้อ้อยนะครับผม คนละหลายท่อนเลยอร่อยโอ้ใบบุญไม่พอจะไปแย่งกับพ่อเสก จะไปแย่งหรือจะไปป้อนเขาไม่รู้นะครับนี่โอ้โห นี่ครับพ่อเสกนะครับหล่อสง่างามมากเลยนะครับผม พลายหนุ่มเสกนะครับผมช้างดารานะครับแสดงหนังมาแล้วหลายเรื่องนะครับผม ทั้งหนังไทยหนังฮอลลีวูดนะครับผม แสดงมาแล้วหลายเรื่องนะครับผม โอ้ดูใบบุญใบบุญใบบุญดีใจเต้นแล้วนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย สุดยอดสุดยอดยอดอ่ะนวดให้คุณแม่หน่อยนวดให้คุณแม่หน่อย อ่ะนวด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  โอ้ดูใบบุญนวดนวดนวดอ่ะนวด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 โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดเก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่าให้คุณแม่หายเจ็บหายป่วยเด้อคุณแม่ อ่าใบบุญนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นวดให้ด้วยนะครับผม สุดยอดมาก นี่ครับช้างนวดช้างนวดนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับผม ดูนะครับ โอ้โหใบบุญได้อร่อยเลยนะครับได้อ้อย แซ่บหลายแซ่บหลายเลยนะครับ แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย อร่อยอร่อย นี่ครับโอ้ตอนนี้ก็บรรยากาศก็คึกคืนอยู่นะครับผม ก็มาโอ้ใบบุญดีใจดีใจได้รางวัลนะครับดีใจได้รางวัลเต้นด้วยเต้นด้วยเอ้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 ยโอ้ นี่เสียงหวานด้วยนะครับดีใจได้รางวัลนะครับผมดีใจได้รางวัลนะครับผม นะครับ อ่าจับได้รูปได้ครับผม โอ้นี่คุณแม่เห็นเห็นเต้นน่ารักถึงกับต้องไปจกรางวัลมาให้นะครับผมโอ้โห
เต้นให้ดูหน่อยคุณแม่ว่า
ถึงกับไปหยิบพริกมาให้นะครับผมอ่า
เต้นก่อนวันนี้บุกอย่างเดียว
ใบบุญใบบุญ เต้นเต้นเก่งถึงกับต้องให้พริกเพิ่มนะครับผม
บุกอย่างเดียวเลยนะคะ
สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับผมดี
ไปแล้วเลยบุกไปแล้ว
อ่า อ่า ก็ถ่ายรูปสักนิดนึงครับผมแวะถ่ายรูปนะครับสักนิดนึงนะครับผม นี่นะครับแวะถ่ายรูปสักนิดนึง นี่นะครับ เออกลัวช้างด้วยกลัวช้างด้วย <laughs> กลัวช้างด้วยเจ้าเจ้าถือหน่อยเจ้าถือหน่อยถือหน่อยนี่ถือหน่อยถือหน่อย นี่ถือถือนี่หน่อยโอ้เต้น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 ใหญ่เลยเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลยครับเต้นใหญ่เลยโอ้โหดีใจดีใจดีใจเต้นใหญ่เลยเต้นใหญ่เลย โอ้ดีใจดีใจดีใจโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมาก เก่งมากครับเก่งมาก เต้นใหญ่เลยนะครับเต้นใหญ่เลยโอ้โห โอเคครับความน่ารักของเด็กชายใบบุญนะครับผม ฉายาเจ้าชายรถแห่นะครับผม
เต้นตามจังหวะ
ไม่เป็นนะครับผมใบบุญเต้นตามจังหวะไม่เป็นนะครับต้อง
แต่ก่อนเต้นเป็นอยู่
เต้นตามใจนะครับผมอยากเต้นท่าไหนก็เต้นนะครับผม ไม่อยากเต้นก็ไม่เต้นนะครับผมตามใจเขาเลยนะครับผม
ไม่ไม่เต้นไม่พอนะคะร้องด้วยนะคะ
อ่าร้องด้วยงอแงด้วยนะครับผมนี่ ใบบุญเจ้าชายรถแห่แล้วก็เลยต่อดี เจ้าชายรถแห่
สาม
สามพันไร่อ่าใบบุญเจ้าชายรถแห่สามพันไร่เหรอ สามพันตารางวาอ่า
ร้องแล้วหนุนแล้วแล้ว
อ่าโอ้หอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วยโอ้โห สุดยอดสุดยอดมีหอมแก้มด้วยนะครับ
มาเห็นไหมไหม
ถ่ายรูปเสร็จก็แวะกินหญ้านะครับผม ชิวๆนะครับตามอัธยาศัยพ่อเสกก็แวะทานหญ้าทางนี้นะครับผมนี่ครับ แซ่บๆเลยนะครับผมขณะรอรถแห่นะครับผมขณะรอขบวนเนาะ ก็ทานหญ้านะครับผม อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ดูนะครับพ่อเสกก็ว่าถูกใจมากเลยนะครับ พ่อเสกถูกใจมากเลยนะครับผม นักกินจุนะครับผมนักกินจุแห่งปีนะครับ นี่โอ้ดูถูกใจมากเลือกได้อย่างตามใจชอบเลยนะครับ ดูครับโอ้โห อยากกินยอดอยากกินต้นอยากกินโคนกินได้หมดเลยครับผม พ่อเสกของเรานี่คือสุดยอดมาก กินได้แซ่บมากเลยนะครับโอ้โหดูสายตาเขาด้วยนะครับทุกคน สายตาอันหวานฉ่ำนะครับผม กินอย่างอร่อยอร่อย แซ่บหลาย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  โอ้แซ่บหลายเลยนะครับ ส่วนใบบุญก็นี่นะครับผมด้านนี้นะครับผม ใบบุญก็ทานด้านนี้นะครับนี่ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเช่นกันนะครับผมโห แซ่บมากแซ่บมาก แวะเล็มแวะเล็มนะครับผม ก็ใกล้จะถึงบ้านเจ้าภาพแล้วนะครับผมใกล้จะถึงบ้านพระนาคแล้วนะครับผมอีกไม่ไกลเนาะอีกไม่ไกล ตอนนี้ก็รอขบวนรถแห่นะครับผมตอนนี้โอ้มา ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมขบวนรถแห่มาใกล้จะถึงแล้วนะครับนู่น เห็นไฟมาแล้วนะครับผมเห็นไฟมาแล้วนะครับผม นู่นนะครับอยู่นู่นนะครับผมรถแห่นะครับ โอ้ดูใบบุญเต้นใหญ่เลยครับตอนนี้โอ้ ดีใจดีใจดีใจได้รางวัลอ่ะเต้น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  เต้นใหญ่เลยครับเต้นใหญ่เลยนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวไปถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่า เฮ้ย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  นี่ครับผม ไปออนขอรางวัลทางนู้นแล้วนะครับผม รถแห่ก็มาใกล้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวรอรางวัลก่อนรอรางวัลก่อนอ่าใบบุญได้รางวัลใบบุญก็จะเต้นให้ดูนะครับผม เหมือนเหมือนไอเป็นเป็นนักเต้นหยอดหยอดหยอดแบงค์นะครับผม <laughs> ไม่ได้หยอดเหรียญหยอดแบงค์นี่หยอดแบงค์ <laughs> มาแล้วครับตอนนี้โอ้โหมีคุณแม่ใจดีให้รางวัลแล้วตอนนี้อ่าเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูครับเต้นเขาเฮ้ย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 เออดูท่าเต้นเขาดูท่าเต้นเขาเฮ้ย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 โอ้ดูท่าเต้นเขาครับทุกคนน่ารักมากน่ารักมาก โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย เก่งมากๆครับเก่งมากๆนี่แล้วก็ขอบคุณครับเสียงหวานนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยสุดยอดมากเลยนะครับเก่ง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  ใบบุญ เอ่อต้องใช้เงินหลายครับว่า ต้องต้องหลายคะแนนนะครับถ้าจะได้ท่าย้ำเท้า อ่าถ้าถ้าอยากเห็นท่าท่าอะไรนะไหนท่าไหนท่าไหนท่าย้ำเท้าใช่ไหมอ่าต้องต้องใช้หลายคะแนนนะครับผมท่านี้ <laughs> นี่ครับโอ้ใบบุญน่ารักมากครับทุกคนใบบุญน่ารักมาก เฮ้ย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 โอ้ดูท่าเต้นเขาดูท่าเต้นเขานี่เฮ้ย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 โอ้โอ้ดูท่าเต้นเขาสุดยอดมากเฮ้ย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  เก่งมากเก่งมากเก่งมากเฮ้ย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 โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเออสุดยอดมากเลยเก่งมากๆเลยครับผมโอ้โห
ถ้าซอยขาไม่ได้จริงๆนะคะ
เก่ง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  ไม่มีไม่มีรางวัลอัดฉีดไง พอได้แต่ลงจากนี้นิดหน่อยก็เอาไป โอ้สุดยอดครับสุดยอดมากเก่งมากๆเลยครับผม ก็ท่านไหนจะให้อ่าเป็นรางวัลออนไลน์ก็ให้ได้นะครับผมอ่าให้พิกออนไลน์ให้ได้นะครับผมก็อ่าช่องทางการโอนนะครับผมเลขบชนะครับ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่นะครับกสิกรไทยนะครับผม อ่าก็ ให้ได้นะครับให้ได้ผ่านออนไลน์ให้ได้นะครับผม นี่ครับโอ้ตอนนี้ ใบบุญโอ้โหได้ได้ถวันทานอย่างอร่อยเลย ใบบุญก็นี่มารับรางวัลทางนี้แล้วนะครับนี่เก็บพริกเขียวนะครับผม จับได้รูปได้ครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ อ่าตอนนี้ก็ อ่ามาถึง บ้านเจ้าภาพแล้วนะครับมาถึงบ้านพระนาคแล้วนะครับผมนี่นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับผมตรงที่เขาจัดงานนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ขบวนก็มาถึงแล้วนะครับผม โอ้ดูใบบุญเต้นใหญ่เลยครับใบบุญเต้นใหญ่เลยครับโอ้ มาไม่ทันครับผม มีแต่คนตันทางไว้มาไม่ทันครับนี่ ใบบุญได้รางวัลอีกแล้วได้รางวัลอีกแล้วครับผม
ผมมีเงินแม่ผมมีด้านนี่แม่
โอ้ได้รางวัลแล้วเต้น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 โอ้โหดูครับดูท่าเต้นเขาโอ้โหโอ้โหดูดูเฮ้ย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  ดีใจดีใจดีใจได้รางวัลดีใจได้รางวัลครับผม ยอดมากสุดยอดมาก อ่ะ action หน่อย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  อ่ะ action หน่อย action หน่อย action หน่อยนี่นะครับผมดู
เจ้าทำไมไปอยู่ไก่สร้างนะพ่อ
นี่นะครับโอ
เจ้าจะไปไก่ด้วยพี่
้
นะแม่
นี่นะครับอ่า action สวยเลยนะครับผมนั่งลง action เออสุดยอดมากสุดยอดมาก สุดยอดมากสุดยอดมากเออ เก่งมากเด็กชายใบบุญ อ่า
เอ ออีนั่นมันย่านตี
เสร็จแล้วก็ นอนลงนะครับนี่นะครับ เหนื่อยแล้วก็นอนเหนื่อยแล้วก็นอนนะครับผมนอนพักก่อนนะครับผม ก็เป็นการจบการแสดงนะครับผมนี่นะครับโอ้
ชื่อ ชื่อหยังจ้า
ชื่อใบบุญครับผม
โอ้ใบบุญ
แมนครับผม นี่นะครับ
ตัวเถิกติ
แมนครับผม เออ สุดยอดสุดยอดอ่าเก็บรางวัลด้วยเก็บรางวัลด้วยใครไม่ให้รางวัลเออสุดยอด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 เก่งมากเก่งมากอ่ะได้รางวัลได้รางวัลแล้วก็เอาให้พ่อสิ นี่นะครับโอ้ โอ้มีคุณแม่ใจดีมาให้พริกใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับ
ไปเอาเงินให้แม่
โอ้เต้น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 ดีใจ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  เต้นเต้นเต้นเอามาเก็บรางวัลทางนี้ด้วยควานนัทควานนัท มาเก็บรางวัลทางนี้ด้วยอ่ามาครับมาครับคุณแม่เอามาเลยครับผม มาถ่ายรูปครับมาถ่ายรูป
พ่อกันเต้นหลายคนเสียร้อยหนึง
ครับผม อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ายืนข้างๆนะครับยืนข้างๆเลยอ่ายืนข้างๆเลยครับผม โอ้คำรามคำรามโอ้ดีใจดีใจดีใจใหญ่เลย นะครับผมดีใจใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอ้ตอนนี้ยังยังไม่ได้อ่านอ่านเม้นเลยนะครับผม